หน่อไม้อันปลูกไว้พี่น้อง เพิ่นเริ่มออกแล้ว เป็นหน่อไม้หยังกะฮวก หน่อไม้ฮวกป่านี่แหละพี่น้อง แต่ว่าข้อยปลูกเนาะ เห็นบ่ ข้อยบ่เอาดอก แต่ว่าข้อยสิปล่อย ถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่แหละค่ะ เริ่มแล้ว ฝนตกมาเร่งๆ สองสามมื้อ ปลูกอยู่นี่ อันกอใหญ่ๆ นี่มีห้ากอพู้น อันนี้ก็อ้อมกออยู่พี่น้อง ในฮั้วในสวนนี่แหละ เขาบ่ได้ขึ้นธรรมชาติเด้อค่ะ ข้อยหามาปลูกเนาะ นี่ เห็นบ่ พู้นน่ะ นะ สะออนเนาะ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง เวลาลงมาแล้วเห็นผลผลิตเนาะ ที่เฮาปลูกไว้ ข้อยก็ชื่นใจชื่นใจเด้ พู้นน่ะ ข้อยสิบ่หมุนเข้าไปดอกนั่น สิให้เบิ่ง ว่าคือฮกแท้ มันอันฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกแล้วบัดนี้อัน ข้อยก็บ่มีเวลา ยากหลายอย่างเนาะ อีกกอ อันนั้นก็อีกกอ อุ๊ย อุ๊ย กอนี่หน่อใหญ่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งว่าใหญ่สูงส่ำใด นะพี่น้อง เห็นบ่ หน่อไม้ฮวกป่า แต่ว่าอันข้อยปลูกเนาะ ข้อยเอามาปลูกพี่น้อง นั่นแหละ ฝนตกมาน้ำก็ไหลเซาะ เป็นหยังค่อยเป็นคลอง คือเจ้าของที่ดั้งเดิมเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นคลองน้ำไหลนะ มันก็เลยไหลเซาะ อุ๊ย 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 โทษที หันมาฝั่งนี้แม่นหยัง อันนี้ข้อยก็ขยายมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ข้อยขยาย เห็นบ่ ก็สะออนเด้บัดนี้ อันนี้ก็ขยายมาได้ปีกว่านี่ เบิ่งอันนี้บัดนี้ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เห็นบ่พี่น้อง สะออนเด้ ข้อยบ่ได้ซื้อพันธุ์เด้อ แต่ละอย่าง ข้อยบ่ไปซื้อพันธุ์เด้อ ข้อยไปเที่ยวนำบ้านนำซองผู้เฒ่าผู้โต หรือว่าที่เพิ่นมีข้อยก็ขอเนาะ เพิ่นเอาไปโลดเพิ่นว่า พุ้น เห็นบ่พี่น้อง คันเฮาบ่ค้านเนาะ อุ้ย อ้อมกออยู่พี่น้อง อุ้ย พุ้นน่ะ เต็มเลยพุ้นน่ะ เยอะเลย พุ้นน่ะ ไผ่บงเพชรน้ำผึ้งเด้อนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นอีกอะ โอ้ย สิได้เอาอยู่ดอก สิได้แยกเอาจักสามสี่หน่อ ข้อยก็อิ่มแล้วพี่น้อง เบิ่ง ขึ้นเต็มเลยพุ้นน่ะ พุ้นทางพุ้นอีก เนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้พาย่างชมสวนเป็นคลิปเป็นคลิปไปเนาะ อุ้ย ข้อยสิเอาอยู่นี่ อุ้ย ขึ้นเป็นไผ่อันหน่อบงเพชรน้ำผึ้งที่ว่าอันกินดิบก็ได้ ลวกก็ได้ เห็นไหมพี่น้อง อันนี้จะเป็นไผ่ฮวกป่าเนาะ ข้อยย้ายไว้โซนนี่ 10 กว่าหลุมเนาะ แต่ว่าไผ่อันตงลืมแลงกิมซุงก็หลาย สิย้ายนำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้บางช่วงบางตอน พาลงมาเนาะ อัปเดต โอ้ ข้อยสะออนพี่น้อง ฝีมือเฮาปลูกแล้วมันได้ผลผลิตเนาะ ข้อยปลูกแบบว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่ออันการเกษตรที่จะว่าเอาไปขาย แต่ว่าข้อยปลูกไว้จะกิน เบิ่ง ได้อยู่ได้กินเด้พี่น้อง พู้นน่ะ เนาะ อุ้ย หลายหน่ออยู่พู้นน่ะ ข้อยสิเอาจักสี่หน่อ ไปต้มไปนี่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาเด้อจ้าเด้อ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง ภูมิใจเนาะ บ๊ายบายค่ะ